ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้ดูไพ่ยิปซีกับอาจารย์บาร์บี้นะคะ วันนี้นะคะบาร์บี้จะมาทำ Random Reading นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาตสวดมนต์ก่อน แป๊บหนึ่ง โอเคค่ะ มาดู Random Reading นะคะ หัวข้อนะจ๊ะคือ แล้วแต่ไพ่จะบอกละกันนะคะ แล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะคะ การอ่านเป็นการอ่าน general reading หรือการอ่านทั่วไปจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้างนะคะ อย่าเพิ่งไปตัดสินใจว่าเป็นดวงของตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครที่อยากปรึกษา แอดไลน์มาได้เลยค่ะ แอดบาบี้ชิสานะคะ โปรสองแถมหนึ่งนะคะ ก็ อย่าลืมนะคะ ใครที่สนใจนะ น้ำมันนะคะ ตอนนี้น้ำมัน น้ำมันยังไม่หมดนะคะ แต่ว่าถ้าหมดนะคะ ก็จะเป็นแถมดูดวงแทนนะ ใครสนใจแอดไลน์มาได้เลยนะจ๊ะ ไม่เบื่อยางยืดมันขึ้น โอเค ก็แถม หนึ่งพัน บาทนะคะ ถ้าหมดเลิกนี้ไม่แถมต่อแล้วนะ เพราะรอบที่แล้วอ่ะ จะต้องเลื่อนมาเป็นรอบนี้นะคะ เพราะของหมดเนาะ ถ้าของหมดจริงๆ ขออนุญาตแถมเป็นดูดวงให้นะคะ มูลค่า หนึ่งพัน บาท ไม่เคยแถมเยอะขนาดนี้เลย ดังนั้นถ้าใครสนใจแอดไลน์มาได้เลยนะคะ แอดบาร์บี้ชิสานะคะ จะ mix ผสมกับดูดวง จะ mix กับเครื่องรางก็ได้นะคะอันนี้สีผึ้งนะคะ ใช้ในเรื่องของเสน่ห์คำพูด อย่างสมมุติว่าเรามีแฟนหรือว่าเราแบบคุยกับเขาทางโทรศัพท์หรือคำพูดอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ทำให้เขารู้สึก แบบคำพูดของเรามันจะมี power อะค่ะ แบบเชื่อเราหรือว่าปิดการขายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ใช้ได้เลยนะ ใช้เป็นลิปแทนลิปมันก็ได้นะคะ เพราะว่าอันนี้มันสามารถที่จะเป็นลิปมันได้ด้วยนะคะ ทำให้ริมฝีปากชุ่มชื้น กลิ่นหอมมากนะคะ มันไม่ได้แบบคันยิบยิบเหมือนสีผึ้งปกติเนาะ แล้วก็เพนดูลัมนะคะ น้องหินของเรานะ ใครที่สนใจอยากบูชาแอดไลน์มาได้เลยนะคะ มาเริ่มกันเลยที่รักจ๋า ดูสิไพ่อยากจะบอกอะไรก็คงจะต้อง เอาเสื้อให้มันเป็นแบบนี้เนาะ <laughs> กลายเป็นเสื้อแบบนี้เฉย มาดูกันนะคะ ว่าเรื่องราวนี้จะใช่เรื่องของคุณไหมนะคะ ใครที่มีปัญหารักสามเศร้าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือแฟนเก่านะคะ มาปรึกษาบี้ได้นะคะ ประสบการณ์ ห้า ปีนะ เรื่องแบบสังเกตคลิป YouTube บี้นะจะมีแต่เรื่องรักสามเศร้า เรื่องอะไรแบบนี้นะคะ เรื่องแฟนกงแฟนเก่าเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วปรึกษาได้ทุกเรื่อง แต่ว่าบี้จะเชี่ยวชาญแค่เรื่องประมาณนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ขอพลังงานไพ่หน่อยจ้า ไพ่อยากจะบอกอะไร ไพ่อยากบอกว่าให้คุณอดทน ใครที่อยากเรียนไพ่ยิปซีนะคะ เปิด ยี่สิบ ใบแบบนี้นะคะ เปิดละเอียดมาก เปิดครั้งเดียวคือ สามารถเล่าคลิปได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเลยนะคะ รับรองไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนนะ โอ้ย สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเหรอ ไพ่อยากจะบอกว่า เอ่อ คุณกับเขาน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เป็นความสัมพันธ์ที่ อึดอัดนะคะ หมายถึงพลังงานของคุณน่าจะมีความอึดอัดในความสัมพันธ์นี้ที่ มัน มันไม่ชัดเจนแล้วมันดูแบบอะไรมันก็ดูยากไปหมดเลยอะนะคะ คุณมีความรู้สึกแบบว่า เออ มัน มันยากอะ ยากจริงๆ ยากแบบว่า ทำไมลองหรือว่าพยายามในความสัมพันธ์แล้วมัน มันยาก หมายถึงมันไม่ได้ง่ายอะค่ะ มัน น้อยแล้วก็น้อยใจคนคนนี้นะคะ แล้วก็ มีความรู้สึกเหมือน เหมือนไม่ได้ถูกเลือกนะคะ ในความสัมพันธ์ แล้วคือบี้รู้สึกว่าคุณเหนื่อย เหนื่อยมากๆ เหมือน เหมือนคุณคนเดียวแหละ ที่ต้องรู้สึกว่าเป็นคนฝ่ายพยายาม แล้วก็แบก แบกความสัมพันธ์เนี้ยเอาไว้ นั่นหมายถึงอะไร หมายถึงแบบ ยี่สิบ ไม้เท้า หมายถึงแบบ พยายามแบบแบกความสัมพันธ์นะคะ ในเชิง เหมือนถ้าคุณไม่ทักเขาไป เขาก็คงจะไม่คุยกับคุณแล้วแหละ อะไรเงี้ย หรือว่า ดูเหมือนคุณอยากจะคุยอยู่ฝ่ายเดียว หรืออยากจะแบบ ทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียวอะ เหมือนอีกคนนึง การให้รับแล้วก็การตอบรับมันไม่เท่ากัน give and take อะค่ะ มันไม่เท่ากัน อืม แล้วอะบี้รู้สึกว่าคุณพยายามอดทนกับความสัมพันธ์นี้มาเยอะ แล้วก็ ตัวคุณคิดว่าคนคนนี้ หรือคนคนนี้อาจจะมีครอบครัวแล้วนะ คนคนนี้อาจจะมีครอบครัวแล้ว หรือตัวคุณเองอาจจะคิดว่า เออ สาเหตุที่เขาไม่เอาเรานี่มัน มันเป็นเพราะว่าเขามีใครอยู่แล้วหรือเปล่าวะ อะไรประมาณเนี้ยนะคะ ตัวคนคนนี้ คือเขาอะไม่ได้มีใครหรอก แต่ว่า เขาเป็นคนที่ หมายถึงว่าไม่ได้มีใครเป็นตัวเป็นตน แต่เขาเป็นคนที่เลือกเยอะ และเขาก็เป็นคนที่ บางเคสอะอาจจะมีนะ บางเคสอะขึ้นขึ้นมานะคะ อาจจะมี แต่ว่าส่วนใหญ่ ไม่มี แต่บางเคสมีนะคะ บางเคสมีครอบครัวอยู่แล้ว ถ้ามีก็บี้รู้สึกว่าถ้ามีก็คือเป็นครอบครัวเลยนะคะ ไม่ใช่แฟนนะ ถ้ามีก็คือเหมือนอยู่กินเป็นครอบครัวไปเลยนะคะ คือคนคนนี้เขาเป็นคน nature ของเขาเนี่ยแอบเจ้าชู้นิดนึงนะคะ ชอบให้คนมาชอบมาลุมล้อม แล้วก็ชอบแบบสับรางด้วยนะ เขาก็เลยมีความรู้สึกถึงแบบ เอ่อยังไม่พร้อมที่จะ settle down หรือเลือกใครสักคนหนึ่งแบบ ขี้เกียจอะขี้เกียจตัดสินใจขี้เกียจเลือกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขารู้สึกว่าเขาเป็น King of Pentacle นะคะ คนที่เข้ามาหาเขาเนี่ยมันอาจจะมีในเรื่องของแบบ การเงินมาเกี่ยวข้องหรือผลประโยชน์ หรือว่าต้องการ อะไรกับเขาสักอย่างหนึ่งเพราะว่าตัวเขาเองค่อนข้างเป็นคนมีฐานะดี แล้วก็เป็นคนที่แบบดีเลยอะเออแบบมีโปรไฟล์ที่ดีหรืออะไรแบบเนี้ยนะคะ มีเงินมี มีชื่อเสียงหรือว่ามีอะไรมีดีในตัวของเขาเขาเขาตัวเขารู้ตัวนะคะ ว่าตัวเขาเนี่ยมีดีในตัวของเขา ดังนั้นคนที่จะเข้ามา หาเขาเนี่ย เขาจะค่อนข้างเลือกเยอะ แล้วเขาเองก็ มีความรู้สึกว่า เขายังไม่อยากเลือกยังไม่อยากตัดสินใจตอนนี้ เขาอยากจะโฟกัสในเรื่องของการงานอะไรเงี้ย อยากโฟกัสในชีวิตของเขา อนาคตของเขาก่อนนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็เขายังไม่ได้เจอคนที่เขารู้สึกว่า เอาเขาอยู่นะคะ ประมาณนี้นะ ตอนนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ความสัมพันธ์นี้บางคนอาจจะเป็นแฟนเก่าก็ได้นะคะ เป็นแฟนเก่าที่กลับมาคุยกัน แต่ก็ยังไม่ได้แบบตกลงกันว่า เอ๊ะ จะยังไงกันต่ออะไรประมาณนี้นะคะ มา มาดูกันต่อนะคะ เขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคุณ หากว่าคืนนี้นอนหนาวใจยินดีให้ยืม ใจที่ปวดร้าวในเมื่อเราที่เขาที่ให้เธอ ถ้าเขามีครอบครัวหรือแต่งงานหรือมีแฟนแล้วนะ เขาก็จะคุยกับคุณในฐานะเพื่อน เพราะว่า หรืออ่ะอย่างมากสุดก็อาจจะแอบแซบกัน อ่ะ อย่างมากสุดก็คืออาจจะคุยกันมีอะไรกันอะไรเงี้ยได้นะคะ แต่ถ้าให้เลือกเขาจะเลือกคนของเขา นะ ถ้าให้เลือกจะเลือกคนของเขา ถ้าใครมีปัญหารักสามเศร้านะ ล่าสุด เอ่อ ล่าสุดอะไรนะ เพื่อนบี้มาดูใช่ไหม ไม่ใช่เพื่อนหรอกก็คือลูกดวงนี่แหละ แต่ว่าเราคุยกันสนิทจนเป็นเพื่อนกันแล้วอะ เขาก็มาดู เขาก็บอกว่า เออเนี่ย เขาชอบคนคนหนึ่งอยู่ เขามีแฟนหรือยัง ล่าสุดบี้ก็จับได้นะคะ ว่า เออ เขามีแฟนแล้วนะ อะไรเงี้ย เออ อย่าไปยุ่งกับเขานั่นนี่ ก็บอกไว้เฉยๆว่า ถ้าคนเนี้ยเขาแต่งงานแล้วอะไรเงี้ย คือจะให้เขาคบคุณอีกคนหนึ่งเป็นคบซ้อนอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ แต่ถามว่าถ้าจะแบบเอาให้แบบจริงจังเลย หรือว่า เอ่อ เลือกคุณอย่างเงี้ย บี้ว่าไม่ เขาคงจะเอาคุณแบบในฐานะเป็น เป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นเพื่อนกันอยู่นะคะ เขาน่าจะเลือกตัวจริงของเขาเนาะ ถ้าสมมุติว่าคุณอยู่ในสถานะที่ไม่ยังไม่ได้เป็นอะไรกัน ไม่ได้คบกันเนาะ บี้รู้สึกว่าเขาก็ยังคงอยากเลือกอยู่อะนะคะ ตอนนี้นะ เขาอยากเลือกนะ เขารู้สึกไงกับเรา เขารู้สึกดีกับเรานะคะ รู้สึก แต่ตอนนี้รู้สึกกับเราเป็นเพื่อน แต่เป็นเพื่อนที่ดีนะคะ ดีดี เขามองเราในแง่ดีเลย เป็นเดอะซันนะคะ อาจจะมีเกณฑ์แบบมองๆอยู่ว่า เอ๊ะ มันอาจจะสามารถที่จะพัฒนาได้อยู่นะคะ แต่ว่า ยังไม่อยากคิดตอนนี้ เพราะว่าตอนนี้เหมือนยังอยากจะยื้อเวลาเพื่อจะ แบบมี option อะไรอย่างเงี้ยเข้ามานะคะ ยังอยากแบบอยากดูดูคนอื่นอยู่ด้วยนะคะ ยังไม่อยากพร้อม settle down กับใครนะตอนนี้นะ เขารู้สึกยังไงกับเรา ตอนนี้เขายังให้เราอยู่ในฐานะ ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ก็คือขีดเอาไว้ในสถานะที่มันไม่ชัดเจน แต่ ไพ่ขึ้นเดอะซัน ถึงความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาไม่ชัดเจนกันก็จริงอะค่ะ แต่ว่าเขาเขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณ แต่ประเด็นคือแบบคนมันเยอะเกินไปอะในหัวใจของเขานะคะ เขาอะมีคนเข้ามาหาเยอะนะคะ แบบดูดู option ดิถ้วยเยอะอะมีคนแบบมายื่นถ้วยให้เขาเยอะ คุณคือหนึ่งในถ้วยของเขานะ คุณคือหนึ่งคนที่เขารู้สึกดีด้วยนะ แต่ว่ามันเยอะจัดไง มันเยอะจัด แต่เขาเองก็มองเห็นเล็งเห็นในความดีของคุณเนาะ แล้วก็บี้มีความรู้สึกว่าตัวคุณกับเขาเนี่ยมันมีเรื่องของอดีตชาติร่วมกัน คุณจะสังเกตว่าคุณกับเขามันมีความผูกพันกันตั้งแต่แม้กระทั่งเจอกันแรกๆหรือว่าอะไรอะค่ะ มันจะมีความเหมือนแบบเฮ้ยมันมันมีสัญญาณบางอย่าง อย่างเช่นคนนี้คุ้นหน้าจังเลยแบบมีความรู้สึกว่าเออเนี่ยมันผูกพันกันเนาะอะไรอย่างเงี้ย นะคะได้ อันเนี้ยไม่แปลกนะคะ แต่ทีเนี้ยอยากจะบอกว่า ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยคือคุณดีกับเขาเนาะ แล้วก็คุณเป็นเพื่อนที่ดี คุณเคมีตรงกัน คุยกันรู้เรื่องนั่นนี่นะคะ แล้วก็มีความผูกพันดี แต่มันติดอยู่แค่อย่างเดียวคือความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจนนะคะ ไพ่ขึ้นมาควีนดาบนะคะ กับราชินีดาบ ดังนั้น มองว่าคนทั้งสองคนน่ะ ทั้งคุณด้วยอ่ะ อย่าว่าแต่เขาเลย คุณก็มีตัวเลือกเยอะ แต่คุณอาจจะแบบเออเลือกเขาอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีความรู้สึกว่าต่างคนต่างมีอีโก้ แล้วก็เป็นมวยถูกคู่มากนะคะ ก็เหมือนแบบว่า เหมือนปากแข็งทั้งคู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ อืม ตัวเขาเองเหมือนแบบ ตัวเขาเองเหมือนแบบว่ายังยังไม่พร้อมที่จะให้สถานะกับใครจริงจังค่ะ หรือถ้าสมมติว่าตัวเขาเป็นคนมีครอบครัวแล้วเขาก็แบบไม่ไม่ไม่อยากให้ใครมาทำให้ครอบครัวเขาแตกแยกตอนนี้ มันมีปัญหาเยอะแยะ แต่ว่าคุณมีเกณฑ์ได้เป็นคู่กันอยู่นะ ที่บี้เห็นเนี่ย ดูซิไพ่ห้าถ้วยคืออะไร อืม มันมีเรื่องของสิ่งที่ไม่ได้บอกนะคะ บุคคลที่สาม ไอ้เรื่องครอบครัวเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของ ครอบครัวนะที่นี้มันอาจจะเป็นเรื่องของแบบ บุคคลที่สาม อย่างเช่นแฟนเก่าเขา หรือว่าอย่างเช่นครอบครัวของเขาเลยก็ได้นะ ที่มันเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์นี้เนาะ ไม่มีความรู้สึกว่าคุณอาจจะติดอยู่กับคนที่มีคอมมิตเมนต์แล้วอะค่ะ มี มีแฟนอยู่แล้ว หรือว่า เอ่อ มันอาจจะเป็นเรื่องของอดีตที่เขาเคยมีปัญหากับ แฟนของเขาอะไรอย่างเงี้ย เขามีความรู้สึกดูดูเหมือนคนคนนี้เขามีอดีตที่กับแฟนเก่าของเขาอะที่มันไม่ค่อยดีนะ ก็เลยทำให้ตัวเขาเองอาจจะเลือกเยอะนะคะ ในการที่จะคอมมิตเมนต์กับใคร ส่วนตัวคุณ ณ ตอนนี้ยังขึ้นว่าเป็นตัวเลือกเขาอยู่นะคะ เป็นตัวเลือกหนึ่งที่เขาสนใจแล้วเขาก็รู้สึกว่ามัน มันไปกันได้ดีนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อ เธอก็รู้ว่าฉันหวังดีขนาดไหน ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไง ก็อย่างที่พี่บอกนะคะ ถ้าเกิดเขามีครอบครัวแล้วเขาจะเลือกคนของเขานะ เขาจะเลือกครอบครัวเขานะคะ เขาจะเลือกคนที่มาก่อน เขาจะเลือกแฟนเขานะ ถ้าเขามีแฟนแล้ว ความสัมพันธ์นี้มีระยะทางมีเกณฑ์เป็นต่างชาติต่างประเทศก็ได้นะคะ มีเกณฑ์ต่างภาษาด้วยต่างถิ่นต่างแดน ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อ มันจะยังไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ มันจะเป็นเหมือนรักสามเศร้าอยู่ดีนะคะ เป็นตัวเลือกอยู่ดี นะ มันก็ยัง ยังคลุมเครือ แล้วก็พี่รู้สึกว่ามันสร้างความเจ็บปวดให้กับคุณ ค่อนข้างเยอะ ก็คือเขาก็จะไม่เลือกอะอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะยืนยันว่า เออ เขาจะไม่เลือกอะดูซิแล้ว ถ้าหลังจากที่คุณเจ็บปวดสามดาบแล้วเนี่ย แล้วคุณจะทำยังไงต่อ คุณก็จะมีความแบบเจ็บปวดนะคะ เป็นสามดาบแบบรู้สึก คุณก็จะกลายเป็นคน โอ้สิบดาบอะเจ็บอะอืม เจ็บที่ สิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้มันไม่สำเร็จอะไรอย่างเงี้ย บี้รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นพลังงานของแฟนเก่าก็ได้นะ อืม บี้รู้สึกว่าคุณเจ็บแต่คุณไปไหนไม่ได้นะคะ คือพยายามที่จะเดินออกมาแล้วก็มีนะบางเคส เจ็บแต่ก็ยังยังไปไหนไม่ได้ ยังออกจาก ความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ แล้วยังไงต่อ อืม โอเค หลังจากที่คุณ เอ่อ รู้สึกว่าว่า ตอนนี้คุณอาจจะยังมีภาวะลังเลนะคะ ว่าคุณจะเอายังไงต่อไปกับความสัมพันธ์ แต่ณตอนที่คุณอยู่กับเขาเนี่ยคุณก็ทำดีที่สุดในแบบของคุณแล้วนะ เอ่อ ตอนนี้มันมันขึ้นแค่เป็นพลังงานลังเลอะยังไม่ยังไม่รู้ว่าจะเอายังไง เหมือนแบบตัวคุณเองก็ออกมาไม่ได้เหมือนกันอะ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อ อืม พี่มีความรู้สึกว่าคุณจะอดทน อดทนทำดีกับคนคนนี้ไปต่อเรื่อยๆ แล้วคุณก็จะมาโฟกัสที่ตัวเองมากขึ้น อยู่กับตัวเองมากขึ้น แล้วตัวเขาก็ยังยังเหมือนคบสองคนอยู่นะ อืม แค่นี้เหรอ ไพ่ ไพ่จ๋า หาบทสรุปให้พี่หน่อยได้ไหม แล้วยังไงอีกอะเออ ก็รู้แล้วสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้ไง แล้วยังไงต่ออะ อืม มี่รู้สึกว่าถ้ามันเป็นเรื่องของบางคนทำงานด้วยกันอะเนาะ คุณจะไปโฟกัสเรื่องงานอะ รู้แค่ว่า เดี๋ยวมันจะมีเหตุการณ์กระทันหัน เหตุการณ์ช็อกๆเกิดขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันจะ อืม พี่รู้สึกมันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่มันจบลงไป เดี๋ยวมันจะจบนะคะ แล้ว กลายเป็นว่า จะเป็นแฟนเก่า หรือจะเป็นคนคุยกับกันที่มันมันตัดกันไม่ได้ในความทางในทางความรู้สึก เพราะว่า ตัวคุณเองอ่ะก็ทำดีที่สุดแล้ว อืม เหมือนแบบสุดท้ายเขาไม่เลือก คุณก็เลยเลือกที่จะเดินออกมา จากความสัมพันธ์นี้ แล้วทีเนี้ยมันเลยกลายเป็นแบบคุณทั้งคู่อ่ะคิดตรงกันว่า นึกถึงเพลงไอ้น่ะ ไม่รู้ใจเรายังตรงกันอยู่ไหม เธอกำลังคิดถึงใคร ของพี่หนุ่มกะลานะคะ เออ เหมือนแบบ อุ๊ย ใช่เลยอะเรายังมีใจตรงกันอยู่ไหม เราอาจจะรักกันไม่ได้ คือใช่เลยอะ เออ ลองไปฟังดูนะ อืม คุณกับเขาก็จะเป็นแฟนเก่าที่ ที่เลือกความถูกต้องอะ แล้วก็ลืมกันไม่ได้ งงไหม ไม่งงเนาะ นี่คือสิ่งที่ไพ่เล่าวิก็ไม่รู้ว่าจะยังไงอะ สรุปยังไง ก็สรุปว่าเลิกกันนั่นแหละ เป็นแฟนเก่ากันที่ เลือกหน้าที่เลือกความถูกต้อง แต่ใจก็ยังรักกันอะ <laughs> มันมีไหม มันตรงกับใครบ้าง ลองคอมเมนต์ให้พี่หน่อยนะคะ แค่เนี้ย เออ อะไรของไพ่เนี่ยวันเนี้ย ประมาณนี้แหละ เรื่องราวของใครอะเล่าให้ฟังหน่อยนะ ก็คือสรุปเลยก็คือ เขาก็จะเล่าให้ฟังเนอะว่าแบบเออมันมีเหตุการณ์นี่นี่นี่เกิดขึ้นมาแล้วก็ สุดท้ายคือแบบ ความสัมพันธ์นี้มันก็ไปต่อไม่ได้แล้วสุดท้ายก็คือเลิกเลิกกันแต่คือในใจก็ยัง ยังคิดถึงกันอยู่ในบางเวลาแล้วก็มีคำถามในใจว่าแล้วคุณคนนั้นล่ะคิดแบบเราไหมอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเหมือนแฟนเก่าที่น่าจะ น่าจะเลือกเพราะหน้าที่เลือกเพราะ เอ่อมันเป็นรักซ้อนอะมันก็เลือกเลือกแบบอ่ะเลือกตัดสินใจไปแล้วไปคบกับคนนี้ไปแต่งงานกับคนนี้แล้ว แล้วท้ายที่สุดก็คืออาจจะยังมีนึกถึงกันบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็ ในความรู้สึกพี่ว่าว่าน่าจะไม่สื่อสารนะก็น่าจะมีคำถามในใจอะไรเงี้ย มันก็เป็นนะมันก็เป็นเป็นกับโมเมนต์แฟนเก่าบางคนใช่ไหมที่แบบ อย่างบี้เคยยกตัวอย่างเหมือนกันว่าแบบเออเดี๋ยวแฟนเก่าที่เขาแต่งงานไปแล้วอะไรเงี้ยเรา เราไม่สามารถที่จะแบบทักไปถามเขาได้ว่าแบบเอ้ยเป็นไงสบายดีไหมเหมือนแต่ก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าหนึ่งคือเราก็ต้องวางตัวสองคือเขาก็ต้องวางตัวด้วยอะไรเงี้ย คือมันอาจจะเหมือนรู้ๆกันภายในจิตวิญญาณละกันว่าเออเราทั้งสองคนก็คิดถึงกันแต่ ไม่ได้มีการสื่อสารอะไรออกไปนะคะหวังว่าจะเข้าใจนะที่พี่สื่อสารเนี่ยนะ มา ดู ลัคนาราศีก่อน ไปไหนแล้ววะ มาดูลัคนาราศีอะไรนะคะที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้บ้าง อ่าถ้าอยากรู้เรื่องแฟนเก่านะคะก็แอดไลน์มาได้นะ เอาได้ไหม มีสิงห์เมษนะคะกรกฎตุลสิงห์เมษกรกฎตุล ถ้าอยากจะแนะนำอะไร เหมือนเป็นคนที่ไม่อยู่ในชีวิตแต่อยู่ในหัวใจอะ Release your ex ไพ่บอกว่าลืมแฟนเก่าได้แล้ว สลักจิตอะสลักจิตไม่อยู่ในชีวิตแต่อยู่ในหัวใจแล้วก็ใจเราตรงกันไหมอะไรสักอย่างหนึ่งของพี่หนุ่ม คุณกับเขามันยังมี passion ต่อกันเลยยังมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันอยู่เลยต่อให้เลิกกันไปแล้วนะเนี่ยเป็นพลังงานของคนเก่าแน่นอนคลิปนี้ เพราะว่าคือหนึ่งคือคุณ อันนี้เรื่องราวสลับกันได้นะ ไม่คุณก็เขาอะคือคือถ้าสมมติว่าคุณเป็นคนทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียวใช่ป่ะ คุณคุณรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันเป็นมันเป็นความรักที่คุณจะไม่มีวันลืมเพราะว่ามันเป็นความรักที่คุณใส่ความพยายามแบบเต็มที่ที่สุดไม่เคยแบบ รักใครหรือว่าให้ใจใครหรือว่าเต็มที่กับใครขนาดนี้มาก่อนส่วนตัวเขาเองเนี่ยก็มีความรู้สึกเหมือนกันว่าเขาคงไม่เคยเจอใครที่รักเขาขนาดนี้ แล้วก็ทุ่มเทให้กับเขาขนาดนี้อะไรเงี้ย มันก็เป็นความทรงจำที่ ในเรื่องของความพยายามอะค่ะไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนี่แหละที่มันมีความรู้สึกว่า มันมันเป็นในเรื่องของความพยายามการฝ่าฟันอะไรมาด้วยกันเนี่ยแหละคือเป็นความทรงจำของความรักครั้งนี้ทั้งคู่นะคะถึงมันจะไม่ประสบความสำเร็จก็ตามแต่แต่พี่พูดเลยนะตรงๆเลย มันเหมือนคนรักกันมากๆแต่มันมันจบกันไม่ได้อะ เพราะว่าคุณกับเขายังมี passion แล้วก็ attraction มันเหมือนแบบ มันเป็นความรักที่มีแรงดึงดูดสูงสูงมากๆจริงๆนะคะ ประมาณนี้นะ เท่าที่พี่เล่าได้นะคงจะเป็นแฟนเก่าเนี่ยแหละมาดูข้อความที่เขาอยากบอกคุณหรือคุณอยากบอกกับเขานะคะเดี๋ยวตั้งคำถามเพนดูลัมได้เลยนะ ใครที่อยากบูชาน้องแล้วก็แบบเออ เอาไปใช้เองอ่ะก็แอดไลน์มานะคะ อ่ะตรงมากรู้ไหมใจเราตรงกัน เธอสวยมากเธอหล่อมากในสายตาฉันมีความสุขทุกครั้งที่ได้คุยกับเธอ ที่ไม่กล้าเริ่มเพราะไม่รู้จะเริ่มยังไงเพราะว่ากลัวผัวที่บ้านจับได้กลัวเมียจับได้นะคะ คุยกับฉันบอกฉันในสิ่งที่เธอต้องการฉันคิดถึงอ้อมทุยอ้อมกอดอันอบอุ่นของเธอค่ะ มาดูข้อความนะไอมาดูเพดูลัมการตั้งคำถามใช่ไม่ใช่นะคะบางทีอาจจะ อ่ะตั้งคำถามได้เลยถ้าใช่ซ้ายขวาถ้าไม่ใช่หน้าหลังบางทีอาจจะหมุนค่ะ ถ้าใช่ซ้ายขวาถ้าไม่ใช่หน้าหลังบางทีอาจจะหมุนค่ะเอา นั่นเป็นคำตอบที่ คลุมเครือซะด้วยนะคะคำตอบหมุนค่ะ สรุป ไพ่รู้สึกว่าพลังงานวันนี้เนี่ยไพ่เหมือนไม่ค่อยบอกอะไรเท่าไหร่นะ มีความแบบคลุมเครือนิดๆเอาไปคิดต่อหน่อยๆอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะเราไว้เจอกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยใครที่อยากได้โปร เอ่อสิบเดือนสิบนะคะโปรออกพรรษาจะบอกว่าไม่เคยแถม แพงขนาดนี้นะคะแถม หนึ่งพัน บาทแถมเป็นน้ำมันเนาะ น้ำมันเสน่ห์นะคะหรือจะเป็นดูดวงก็ได้แถมให้เลย หนึ่งพัน บาทนะคะถ้าน้ำมันเต็มนะน้ำมันก็มีจำนวนจำกัดเราไว้เจอกันนะคะทุกคนบ๊ายบาย